ดูความสวยงามของธรรมชาตินี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะฉลามวาฬเนี่ยว่ายมาอวดโฉมใกล้กับเรือที่ มีปลาช่อนทะเลนับสิบตัวเนี่ยว่ายอยู่รอบๆครับ โดยฉลามวาฬนะครับก็ว่ายน้ำหากินอยู่สิบนาทีก่อนที่จะดำน้ำหายไป นี่เป็นคลิปที่นายณัฐวุฒิหงาฟ้าผู้ช่วยกัปตันเรือบริษัทเอกชนนำเที่ยวบันทึกเอาไว้ได้ครับขณะที่นำเรือสปีดโบ๊ททิ้งสมอจอดเรือห่างจากชายฝั่งประมาณครึ่งกิโลเมตร หลังจากที่ส่งนักท่องเที่ยวในขึ้นฝั่งที่เกาะห้องเรียบร้อย นายทีคาวุฒิศรีบุรินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่ บอกว่าหลังจากที่ว่าเกิดวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดครับ ได้มีการปิดแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลต่างๆชั่วคราวเป็นระยะเวลากว่าสามเดือน แล้วก็ขณะนี้คือว่ามีนักท่องเที่ยวลดลงครับทำให้ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยไม่ถูกรบกวนจากกิจกรรมจากการท่องเที่ยวทำให้ธรรมชาติมีการฟื้นตัวนะครับ
นี่เลยค่ะจึงเป็นที่มาที่ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นฉลามวาฬเข้ามาหากินกันบริเวณเกาะห้องอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีบ่อยครั้งในช่วงนี้นะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งเตือนถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปเจอกับฉลามวาฬจริงๆงดการตีน้ำแรงๆหรือกระโดดลงไปในน้ำนะคะเรือเนี่ยค่ะจะต้องใช้ความเร็วเรือได้ไม่เกินสองน็อตแล้วก็ไม่ควรจะนำเรือเข้าใกล้ฉลามวาฬด้วยนะคะขอให้ออกห่างมาเลยสักประมาณยี่สิบเมตรด้วยกันเพื่อความปลอดภัยทั้งของฉลามวาฬแล้วก็ผู้พบเห็นด้วยเพราะว่าหูเขาไวมาก
ครับ
เสียงเรือเสียงคนถ้าดังปุ๊บเนี่ย
เออ
มันจะส่งผลกระทบกับเขาได้นะ
ครับเนี่ยผู้ชมลองสังเกตดีๆนะฮะเป็นเงาดำๆทะมึนทะมึนนะ ตอนแรกก็สงสัยว่ามีคนเนี่ยไปว่ายน้ำร่วมด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอเอามาใกล้ๆแล้วก็เห็นนะฮะลวดลายของเขาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะนี่ฮะโอ้โหตัวใหญ่ฮะถ้าเกิดสังเกตดีๆให้ตรงกลางมุมภาพเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ฮะแปดเมตรครับ
ค่ะ โอ้เป็นลายฉลามวาฬนะคะ
อืม